เซอร์ด้านหน้าเวทีนะ อ่ามาฟังบทเพลงนี้ครับ คิดถึงบ้านเกิดครับ วันนี้ก็ได้มาบ้านเกิดแล้วนะฮะ เฮ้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 
อีกสักครู่พบกับพี่ถั่วและเชิญยิ้มนะฮะ
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง คิดถึงอู่ทองที่เคยนอนหัวใจไหวหวั่น อาจากมาหลายปีจากที่จังหวัดสุพรรณ อาจระเข้สามพันที่นั้นฉันเคยอยู่มา แดนดินถิ่นนี้ถิ่นนี้มิมีต้อยต่ำวัดโพธาราม ยังจำสวยงามสง่า หลวงปู่เพียงนี้เป็นที่สักการะบูชา อรุณกันทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้สามพันวัดโพธาราม ยังจำมองเห็นตอนเด็กก็วิ่งเล่น ร่มเย็นวิ่งเล่นที่นั่นสุดยอดหลวงปู่คุ้มครองได้เป็นนักร้องสุพรรณ อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้นอีกที ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน หลวงปู่ช่วยวอนขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา
โอ้เพียบ
ให้แฟนเมตตาปราณี
ว่าอะไร
หลวงปู่ช่วยทีช่วยทีสิวัด หลวงของเรา
อ่า พ่อแม่พี่น้องครับขอบคุณมากที่วันนี้มานั่งชมกันอย่างสบายใจ ใครยังไม่ได้ร่วมบุญกฐินกราบเรียนเชิญ ได้รับเกียรติจากศิลปินหลายหลากนะครับที่มาร่วมงานวันนี้ โดยไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลย
สายลมโบกพลิ้วโบกพลิ้วพัดปลิวละลอง
อ่ะ บอก สายลมบอกร้อนชิบหาย
คิดถึงอู่ทองที่เคยนอน
อ่ะเสือเสือ
หั วใจไหวหวั่น อาจากมาสองปี
หลายปี
จากที่จังหวัดสุพรรณ อาจระเข้สามพัน
สามพัน
ที่นั้นฉันเคยอยู่มา
ขอเหลือสองพันห้าได้ไหม
แด นี้ถิ่นนี้ ไม่มีใครลืมจำวัด อารามยังจำสวยงามสง่าหลวงปู่เปลี่ยนสี เป็นที่สักการะบูชา รู้จักกันทั่วหน้า หากว่าใครไปจระเข้ ให้ใครไม่รอ
วัดโพธาราม ยังจำมองเห็น ตอนเด็กผมวิ่งเล่นร่มเย็นๆผมวิ่งเล่นที่นั่น หลวงปู่คุ้มครอง ได้เป็นนักร้องกับเขาเหมือนกัน อยากไปกราบท่าน ไปกราบรูปปั้น อีกที
ขอพรอีกครั้งให้โด่งดังเหมือนเมื่อครั้งก่อน
จ้า เมื่อก่อนเคยดัง
หลวงปู่ช่วยวอน
จ้า
ขอพรให้ดังอีกที ช่วยเสกคาถา ไอ้เฮียเมตตาปราณี
ให้ให้แพ้สิ
หลวงปู่ช่วยที
อ่า
ช่วยทีสิ
วัดวัดรัตนาราม
ลา
ขอบคุณเสียงประมือ
โอเคขอบคุณมาก
ครับผม
ก็นี่แล้วก็ศิลปินเยอะ
ฝาก
เยอะเยอะ
เยอะ เยอะ
ทยอยทยอยกันมาเรื่อย
ครับ
ใช่
ๆนี่ได้ข่าวว่าเมื่อกี้คุณเบิ้มรับโทรศัพท์แล้ว
ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวกำลังตอนนี้อยู่ร้านเซเว่น
ใครใครใคร
อ่าสังทองสีใส ซื้อซื้อไอ้นั่นอยู่
เนี่ยอาจารย์
จะมาทำบ้าอะไรสังทอง
อะไรนะ
แล้วไม่ตามมาด้วย
อ่ะเดี๋ยว
พี่พี่ยอดรักสลักใจด้วย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยว
มาเดี๋ยวพี่แอลมาแล้ว
มา
เดี๋ยวหยุดก่อนเงียบ
ทำทำไมอ่ะ
เงียบก่อน อะไรนะ ว่าอะไรกัน ก็ก็ไม่รู้ว่าที่ข้างหน้าก็คุยข้างหลังก็คุยกูก็เลยไม่รู้ว่าใครคุยกับใคร
เออ ก็นั่นน่ะสิอาจารย์
โอ้ไอ้วะแม่ หัวหน้าชุดคนเดียวไอ้ว่าวคนเดียว
ฟ้องฟ้องตะเบิ้มฟ้องตะเบิ้ม
ชวนคุย
ครับ
ธรรมดาแล้วชุดนี้นะเขาเล่นดี
อะไร
แต่ที่วันนี้ที่ต้องคุยกันแซดเนี่ย
เพราะอะไร
เพราะอีเฮียเนี่ยตัวเนี้ย
อันอันอันนี้อย่างนั้นอาจารย์ผมลาก่อนแล้วกัน
อ่าอ่าโอเค
ถ้าถ้าเลิกเรียกแขก
โอเคเดี๋ยวเชิญเชิญเชิญ
หนุ่มสุริยันครับฝาก
ครับ
อ่าเชิญเชิญ
ติดตามได้ผลงานตาม YouTube
โอ้โห ถามจริงอะพ่อหรือแม่